วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่เป็นทางการตอนนี้เราอยู่กันในเกม Vanguard Dear Days 2 โดยเจอกับผมเดิมแฟรงกี้
และผมไฟเตอร์เบรฟครับ
แล้วเราก็จะอยู่ในโหมด Vintage โดยวันนี้จะมีคุณวีรพัฒน์พันอุ่นขอมาให้เล่น Nova Gapper สู้กันกับ Sprite Brother ครับ ส่วน deck ที่ผมเล่นจะเป็น Nova Gapper สาย Cosmo Lord
ส่วนผมจะเล่นเป็น Spike Brother สาย General ไซฟิกใช่ไหม ชื่อมันอ่านยากจัง
ใช่ ไซฟรีดเราก็จะเริ่มเกมกันเลย แต่ก่อนเริ่มเกมเราไปดู decklist กันก่อน
スタンドアップ、ヴ ァンガード。
Stand up Vanguard
เอาแฟนการ์ด
私のターン、ドロー。
เดี๋ยวจันรอ
ライド。
ไล
มาชิม
เมื่อถูกไล่ทับด้วย Nova Gapper พอมาลงมาตรงนี้ข้างหลัง Vanguard
スキル発動。スペリオルコール。
แล้วจบ turn
ตัววน stand trigger สินะ
ターンエンド。
ใช่แล้ว
สุดยอดจริงเข้า turn จัวไรไปที่เกรดหนึ่งจ็อกกี้บอย
อ๋อ
skill ของเกรดศูนย์ทำงานเมื่อถูกไรครับ ความคลาสสิกของมันก็คือคอลง แล้วก็คอเกรดหนึ่ง
เฮ้ย
ตามสไตล์เบรฟคุงฟอร์เมชั่น
ไม่ป้องกัน
ノーガード。ダメージチェック。
damage check ไม่มี trigger โอ้
เฮ้ย
my god
เฮบิดา สกุยูมิ
<laughs> ไม่ Cosmo Lord ต่างหาก
เฮ้ยไปไม่ถึงหรอก
ไม่ป้องกันอีกรอบนึง
ノーガード。
ได้แล้วเกตโต
โอ้โอเคนึกว่าจะได้ critical trigger
ฉันก็หวังว่าจะได้คีย์เหมือนกันแต่มันไม่
ダメージチェック。
damage check
スタンドトリガー。
ไม
เฮ้ย่ เยี่ยม
パワープラス。
stand พลังให้กับ Vanguard
ผ่าน turn ซะแล้ว
私のターン、ドロー。
เธอฉัน draw
ライド。
ไรแล้วจากนั้นก็ call
コール。
battle
ヴァンガードにアタック。
โจมตี Vanguard 9,000
อืมสดได้กาโดได้มาสดๆร้อน
King of Sword โจมตี Vanguard เลย
ヴァンガードにアタック。
ๆสี่คู่มันอยู่ไหน
คู่มันไม่ได้ใส่มาเมื่อ boost
スキル発動。
พลังเพิ่มขึ้น 3,000
パワープラス。
อยากเห็นไอเนี่ยอะไรนะ Red Army Guy
เดดอามีกาย
กับ Lady No Gado
ドライブチェック。
ดรายเช็คไปที่หนึ่งไม่มี trigger
มานานั่นมันพีจี
ไปการ์ดไงล่ะ โอ้
ถามช้า
ターンエンド。
เมื่อจบ turn
スキル発動。
เอา ตัวมันเองกลับเข้าใต้กอง
บาน่ากองเขาแทน40ใบ
แล้วสับ
ดอรอ ไปที่เกรด2วานิลา
โอ้โหวานิลา
อืม ใช้สกิลเกรด1ฮัตสึโดด้วยการ เคาน์เตอร์บาร์1และรีไทาย
เอ้ยหา perfect card
เสิร์ชเกรด1หรือต่ำกว่า ซูเปเรียคอลงมา แต่จะเลือกก็คือใบนี้
เฮ้ยนึกว่าเอาขึ้นมือ กู เฮ้ยไม่ใช่ perfect card อย่างนั้นเลย
เฮ้ยแน่นอนอยู่แล้ว อ่านสกิลมันให้เต็มที่แล้วกัน ขอ
โอ้ขอตัวบัตรสองใบ
ถอยหลังออกมา
แพงมาก
บัตร
เฮ้ย
ใช้บูทโจมตี vanguard
อืมไม่ป้องกัน เข้ามาเลย
ノーガード。
ไรเช็ค
อืมเยี่ยมไม่มี trigger
ไม่มีทริกเกอร์
ダメージチェック。
damage check
よし、ヒール
heal trigger
เอ้ย ขี้โม้
สวยงามฟื้นฟูหนึ่ง damage และเพิ่มพลังให้กับ vanguard
パワープラス。
ฉันอุตส่าห์แห่ไปตั้งเยอะ
แต่ราชันแห่คืนแล้ว
私のターン、ドロー。
turn ฉัน stand draw
แต่ฉันยืน10,000ไม่ยากแล้ว
ride เป็นคอสโมรอด และจากนั้นก็ ขอบตรงนี้อีกแล้ววะ
コール。
ขอ
コール。
คอ
เฮ้ยนี่มันของ
แล้วก็ คอ ใช้ความสามารถ vanguard rest rear guard เจ้าของ rest สองใบนี้ อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ
スキル発動。
ทีละใบ
โอเค มันใช้ได้ทีละใบ
パワープラス。
rest rear guard หนึ่งใบพลังขึ้น3,000
บา
แล้วก็ ทำงาน
スキル発動。
rest rear guard พลังขึ้นอีก 3,000และจากนั้นใช้ความสามารถการ์ดเกณฑ์หนึ่งใบนี้
パワープラス。
counter blast หนึ่งใบ
スキル発動。
ถ้าประกาศของคุณเป็นโนวาแกปเปอร์ stand ตัวมันเอง
บ้านะ
อืม ทำอีกไหมนะ แค่นี้ก่อนแล้วกัน battle
เข้ามาเลย
เอาเป็น อืม
ヴァン
อืม
โจมตี vanguard
ガードにアタック。
โอ้ เปิดด้วยตัวนี้เลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว10,000
15,000
ガード。
กาโด
ทำไมฉันไม่น่าคอไปน้ำตรงนั้นเลย ไม่
ใช
vanguard にアタック。
โจม่ตี vanguard 15,000
ฉันไม่ป้องกัน
ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอ้
โต้ คริติคอลค
เฮ้ย
クリティカルプラス。パワープラス。
ทุกอย่างออแวน
อ่าไปอีกเลยโจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
สองใบเข้า
ตัวสองใบเข้า
ガード。
ドライブチェック。
ดรายเช็คไปที่หนึ่ง
อีเจโนไซด์
ไม่มี
ドライブチェック。
ใบที่สอง
อี
โอ้ไม่ฉันเล่นพลาด
スキル発動。
ฉันคอผิดช่องไม่
スキル発動。
ควรจะอยู่ด้วยกัน
มันต้องอยู่ด้วยกัน
ไว้ฉันไม่ได้แล้ว
อ่าไม่นะ
เกโตเกรโตซัน
จบเทิร์น
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
ตัวเดิมฉันจัวไพ่ ว่าเอ้ยตัวที่ได้มางั้นก็ ไรโด ตัวนี้ก็ได้ ไม่ ตัวนี้
อืมโอ้สกายไดรเวอร์ เทสกายไดร
จากนั้น รับมือคอ คอ
เฮ้ย
แบทเทิล
เยอะเกินไปพลังเยอะเกินไป
ヴァンガードにアタック。
11 โจมตี vanguard ไม่ใช้สกิล
โอ้ยไม่ใช้ด้วย ป้องกันด้วยเจโนไซด์แจ็ค
ガード。
เพราะมันไม่จำเป็นยังไงล่ะ ไอ้บูสโจมตี 15ขอหมื่น
ヴァンガードにアタック。
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
ドライブチェック。
ข่าววินไรเฟิร์สเช็ค เกรดหนึ่งเซคัน
ドライブチェック。
เช็คกึ
อืม3กับ 1
ไม่
ダメージチェック。
ดาเมจเช็คไปที่หนึ่ง
よし、ヒールトリガー。
ฮิลทริกเกอร์
ตบฟรี
ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจและเพิ่มพลังให้กับ vanguard
パワープラス。
เยี่ยมไปเลย
นั่นนายเรียกมันว่าเยี่ยมอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ヴァンガードにアタック。
19
ความสามารถเมื่อตีฮิตเอาอันนี้เข้าโซ แล้วก็เลือกสไปบาเทอร์จากมือฟอร์มา
โอ้โห
ฉันขอ อืม ดีมวะ
เฮ้ยเสียดายมือพี่
นี่แหละ อินเตอร์เซป
インターセプト。
อืมฉันรู้สนามนายเนี่ย ไม่ค่อยมีตัวคอนักหรอก
ターンエンド。
ผ่านเทอม
私のターン、ドロー。
ฉันรอ และจากนั้นก็โค
เนดอามี่เกย์ อุ้ยกาย
スキル発動。
สกิล
パワープラス。
เรสพลังขึ้น3,000
เรดทั้งหมดเลย
เอาอีกรอบ
スキル発動。パワープラス。
เรสพลังเพิ่มขึ้นอีก3,000
โมอีไก่
เคาน์เตอร์บลัสหนึ่งใบสแตนตัวเอง
スキル発動。
เอาอีก
スキル発動。
ไอ้พวกผ่านบลา
パワープラス。
เอาอีก3,000และเอาอีก
ไม่พอ
スキル発動。
สแตน
เอาอีก
ขยับ โอ้พอแล้วพอแล้ว อืม
ヴァンガードにアタック。
โจมตีวันการ์ด
มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
19,000
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
ドライブチェック。
ดรายเช็คไปที่หนึ่ง
ヒールトリガー。
ฮิลทริกเกอร์
โอ้ยขี้โม้โคตร
ออกมาสามใบแล้วเพิ่มพลังให้กับเรียการ์ดใบนี้
パワープラス。
อะไรวะ
เพิ่มอีก5,000
ドライブチェック。
ดรายเช็คอีกหนึ่งใบ
ドロートリガー。
ดรอทริกเกอร์ จั่วการ์ดใบเพิ่ม
กูท้อ
パワープラス。
พลังให้กับเรียการ์ด
ไอ้นี่ก็ขี้โม้เกิน
<laughs>
ไอ้บ้าเอ้ย
นานๆทีจะมี
ダメージチェック。
แต่ฉันไม่อย่างนั้นเหรอ
11 โจมตีวันการ์ด
ヴァンガードにアタック。
อืม10 6
อืม
ガード。
9
บูสต์และโจมตีวันการ์ด22,000
ヴァンガードにアタック。
ไม่ยุติธรรมเลยโนกาโด
ノーガード。
อือหือ
ダメージチェック。
ดัมเมจเช็ค
นอนเมจเช็ค
ヒールトリガー。
โอ้ย
ได้แล้วทริกเกอร์ ขโมยอยู่ฝ่ายเดียวสิลูก ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจพลังให้แวน
パワープラス。
เชีย อีกทีเดียวแท้ๆจบเสร็จ
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。
แล้ว
ไอ้พวกขี้โม้ไม่มีสิทธิ์พูดนักหรอก ไม่ไร
โอ้
เอาละพวกเรามาโชว์วิทยาการของฝั่งเรากันบ้างดีกว่า battle battle battle
เฮ้ย battle เข้ามาเลย
อืม
vanguard にアタック。
19 vanguard
โอ้โห
ฮิตมี skill
อืมไม่ให้ฮีทหรอกป้องกัน
ปีนี่มันรู้มาก
ガード。
เดี๋ยวแกก็ต้องให้ฉันอยู่
แต่ vanguard เนี่ยฉันให้ฮิต
อืม หนึ่งสองสามสี่ แล้วถ้าเป็น
vanguard にアタック。
นี่ ล่ะ
ใช้ skill หรือเปล่า
อืมไม่ดิ <chuckles>
<laughs> ฉันไม่ป้องกัน
ノーガード。
ฉันนึกอยู่แล้ว
อ่า
ダメージチェック。
damage check ไม่มี trigger
เออ โชว์แกหมดไปแล้ว เวน <chuckles>
มันจะออกมาตาหน้า
vanguard にアタック。
บูสโจมตี15,000 ใส่
อืม
vanguard skill ทำงาน เกรดสองไอยเกรดหนึ่งที่ boost นำการ์ดในมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul
โอ้ เคาน์เตอร์บัสสองใบนะ
ขอนำใบนี้เข้าสู่ soul
เอาอะไรเข้าโซนะ
เกรดสาม superior call การ์ดหนึ่งใบจากในกอง
จากเกิดรอดเอ้ย
และการ์ดที่ฉันจะ call ลงมาก็คือ
จะคออะไรออกมา
เอ้ยมันต้อง call ช่องว่างเหรอวะ
<laughs>
<laughs>
จบแล้ว ไม่สามารถคอทับได้
ไหนดูสิ นี้นี่เอง combo เป็นอย่างนี้เลยนะ
คอมโบต้องใช้ จักรนอตตีแล้วเอามันกลับเข้าใต้กอง ให้กลับเข้ากองไหม
อืม คิดว่าฉันมีแค่นี้อย่างนั้นเหรอคอ
จะเปิดเจอหรือเปล่า
skill
スキル発動。
ต้องเจอเท่านั้น เจตโต
โอ้ย
เกรดเลย <chuckles> ฉันรู้ว่าฉันตีตัวนั้นได้ <chuckles> ก็
งั้นก็ตีตัวนี้เลย
ฉันมันเด็กที่มี
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
ドライブチェック。
ไอเช็ค
ドロートリガー。
โอ้
ได้แล้ว draw trigger เฮ้ยตัวนี้ฉันตี
draw trigger
van ได้แล้ว
บาย
パワープラス。
จากตีแวนไม่ได้กลายเป็นตีแวนได้ซะแล้ว
ドライブチェック。
เช็คอีกใบหนึ่ง
クリティカルトリガー。
โอ้
ได้แล้ว
โห
Critical Trigger ที่ให้ van พลังให้ข้าง
クリティカルプラス。パワープラス。
นี่แหละ
ダメージチェック。
แต่ไปเช็คใบที่หนึ่ง ไม่มี
ไม่มีหรอก
ダメージチェック。
ใบที่สอง ไม
สวย
่
แกน่ะโกงแดมมาหลายรอบแล้วแบงกี้
vanguard にアタック。
เด็กวันตายไปหมดแล้ว
ฉันไม่ได้โกงเลย
ขอวืน
ป้องกัน
เฮ้ย
ガード。
เอาละ เกมพลิกแล้ว
ターンエンド。
ไม่หรอกเกมมันจะยังไม่พลิก
私のターン、ドロー。
เธอฉันรอ ไม่ไล่ ความสามารถ vanguard ทำงาน
スキル発動。
เรส
นี่ยืน11นี่มันสบายจริง
パワープラス。
เราเพิ่มขึ้น 3,000 ใช้ความสามารถ
スキル発動。
ตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง เคาน์เตอร์บาร์สแตนตัวเอง เอาอีกรอบ
ใครจะทำได้สี่
เรสเพิ่มพลัง
スキル発動。
ยอม
อีก
パワープラス。
หนีไปเลย
スキル発動。
เคาน์เตอร์บลาสสแตน
ไหนคือกูใช้สแตนอย่างนั้นเหรอ
เลสอีกรอบหนึ่ง
スキル発動。パワープラス。
พลังอีก 3,000 เคาน์เตอร์บลาสแตน
スキル発動。
อีกรอบไหม
ไม่แล้ว แบทเทิล
vanguard にアタック。
บูสและโจมตี vanguard
13เองอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
16ไก่แค่พวกยืน10,000ฉันป้องกันได้สบายอยู่แล้ว
งั้นเอาไปเลย
vanguard にアタック。
สติกเกอร์
19 กัน ไม่ป้องกัน
ノーガード。
เขาเลย
ドライブチェック。
ไดรเช็คใบที่หนึ่ง
สุราไกเซอร์
สแตนทริกเกอร์
スキル発動。
โอ้ไม่นะบังคับ
เฮ้ย
ตัวข้างนั้น
スキル発動。
สกิล
นายเนี่ยมีกายอยู่ข้างหน้า
สแตน
ドライブチェック。
สแตนทริกเกอร์ออกมา โน
เฮ้ยมันอยู่ใต้กอง เอื้อ
ダメージチェック。
เอาเมโทเช็คคือ อ้ายหมดแล้วสกายไดเวอร์
ครบแล้ว บูสและโจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
บูสบูสบูสโต ไม่ยอมหรอก กาโด
ガード。
พวกเราจะไปโอลิมปิก
โอ้ยโอลิมปิก
ไม่ยอมหยุดแค่นี้หรอก
ターンエンド。
ก็แต่ออกมาหมดจังวะเนี่ย
スタンドアンドドロー。
ขอเพิ่มชั้นจัวให้
หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก
ขอ
コール。
อย่าละ อย่าใบ
ได้เลย นายโดนเกรียนแน่ battle
<laughs> ฉันจะกันยังไงเนี่ย
vanguard にアタック。
กันตัวนี้ก่อน
โอ
19
้
ให้ไหม
เอาไป
<laughs> ต้องให้บังคับให้
ถ้าฮิตเหมือนจะมีเรื่อง
ガード。
อืม นายที่ถูกแล้ว
อืม
ใช้ อืม ไม่บูท <laughs> โถ
เออ
vanguard に
ตี
ไม่บูส
アタック。
ปวดหรือเปล่า
สกิล แน่นอนอยู่แล้วโซบลัส
スキル発動。
พาวเวอร์พลัส 5,000
パワープラス。
จบการต่อสู้นี้จะถูกเตะกลับใต้กอง
โอ้ ไม่ป้องกัน
ノーガード。
เออ
ダメージチェック。
damage check ไปที่หนึ่ง
ドロートリガー。
เยี่ยม draw trigger จั่วการ์ดหนึ่งใบเพิ่มพลังให้กับ
パワープラス。
vanguard 5,000
มันยังไม่จบหรอกแน่
スキル発動。
ดูทงงาม กลับเข้าใต้กองซะ ใช้บูส
vanguard にアタック。
โจมตี
อืม 15,000
สกิลทำงาน เคาน์เตอร์บลัส2ใบ นำการ์ด1ใบจากมือไปโซ่
スキル発動。
สุพิเรียคอจากกอง ใครดี
<laughs> จะคอใครออกมา
นั่นแหละประเด็นใครดีเขาตกทริกซะด้วย ถ้าเขาไม่ตกทริกมันจะดี
มันต้องรู้แล้วว่านายจะเปิดเจอ trigger ไหม
นั่นสินะฉันต้องลุ้นดูทริกเกอร์อีก เดี๋ยวฉันจะพังบอร์ดเขาดี มาเลยจักเกิลน็อต
โอ้โห
ไปชูดแม็กซิมัม
ป้องกันส่งไรเข้า
ガード。
ドライブチェック。
ได้สิใบที่หนึ่ง
เยี่ยม
ドライブチェック。
ที่
ヒールトリガー。
โอ้ย
เก็ตโต
โอ้ยดีนะฮิวไม่ได้
คิวไม่ได้แต่พลังที่อีกข้าง
パワープラス。
ฉากนี้แรงโคตร
อืม จะแรงแค่ไหนฉันก็จะป้องกันให้ได้
ฉันรู้ว่านายยังไม่ใช้
ヴァンガードに
<laughs>
มาว่ะ
アタック。
ฉันรอกันให้กน็อตใบเดียว จะใช้หรือเปล่า
เฮ้ย ไอ้เจ้านี่
<laughs>
ไม่
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว ฉันจะเดิมพันกับเธอหน้าไงล่ะ
อืม เอาไปเลย Perfect Guard
อืม ถึงมือซะ
ทิ้งเป็นอาชูราไคเซอร์จากในมือ
ฉันรู้ว่านายมีอาชูล่าสองใบ
<laughs> มันขึ้นมือมาเยอะแล้ว
แต่รอบนี้นายจะ เรสมั่วๆไม่ได้แล้วเพราะนายมีแค่หนึ่ง counter blast
スタンドアンドドロー。
ฉัน draw อืมไม่ไร ความสามารถ vanguard ทำงาน
スキル発動。パワープラス。
Rest เพิ่มพลัง3,000
ติดฉันให้ได้แล้วกัน
แล้วก็ Counter Blast อีกหนึ่งใบ ฟาดว่าเหมือนเดิม stand ตัวเอง vanguard ทำงานอีกรอบนึง
スキル発動。
เฮ้ยมีจะกดอีกเหรอ
Rest เพิ่มพลังอีก 3,000
パワープラス。
เป็นไม่ได้ก็ตาย
อืม
コール。
ชาชูราไคเซอร์ ชูราอีกหนึ่งใบ
コール。
สกิล
skill
スキル発動。
Rest
ไม่นะ
เพิ่มพลัง
パワープラス。
อืม
19,000
Battle ออก trigger มากี่ใบเนี่ย อืม เอานี้เปิดก่อนเลยวะถ้าฉันเช็คได้แล้วก็
นายไม่ได้หรอก
vanguard にアタック。
ไม่เอามาหรอก โจมตี vanguard
อืม เอาละนะ
ฉันน่าจะ rest เพิ่มอีกสักหนึ่งใบ อืม
อืม สองใบ
โอ้
ドライブチェック。
กล้าไหม
ได้เช็คไปที่หนึ่ง
スタンドトリガー。
โอ
เฮ้ย้
ย
แต่จุฬา
แย่ว่ะ อ่า
นายไม่สนมา
stand อาชูรา แล้วก็เพิ่มพลังให้กับ
パワープラス。
vanguard ไปเลย
ฉันชอบพวก
ドライブチェック。
มหาชนจริง
ได้เช็ค
クリティカルトリガー。
ๆเฮ้ย
คิดว่าพี่ก็เยี่ยม คีพลังให้กับ vanguard
プラス。
ทำไม
パワープラス。
ทำไมต้องเป็นตอนนี้
อ่า
ทำไมต้องเป็นที่ที่เข้า
ダメージチェック。
critical ออกมาถูกจังหวะพอดีด้วย ใบที่หนึ่ง
จะเชื่อในปาฏิหาริย์ฮิซึกิโคมิน
ダメージチェック。ヒールトリガー。
โอ้โห
เก็ต ฮิวทิกเกอร์
no
ดาเมจ
パワープラス。
พลังให้แหวน นี่สินะปาฏิหาริย์
ปฏิหารไม่ได้ช่วยให้รอดไปอีกหรอก
10,000
vanguard にアタック。
โจมตี vanguard
เฮ้ย หลังแค่นั้น ช่างกล้า 20,000
เฮ้ย
ขอโทษนะนายมาไม่ถึงฉันหรอก
อ่า
เหลยเคลี้ยงเนี่ย
มันจะต้องถึง
ヴァンガードにアタック。
โจมตี vanguard
ตอนนี้ฉันมี2 Counter Blast แล้วนายไม่รอดแน่ กาโด
โอ้โห ออกมาตอนนี้ได้นะ
ガード。
<laughs>
นายก็ใช่ย่อย
จะต้อง รอดให้ได้
スタンドアンドドロー。
เฟื่องไปเถอะ เอ็นเฟส แล้วก็วัตเทิล เอาละ จะไครส์แม็กตั้งแต่ต้นจนจบ
ヴァンガードにアタック。
โจมตี
เปลี่ยนปกเปลี่ยนปกคลิปดีไหมไอตัวนั้นเราไม่น่าได้ใช้แล้ว
スキル発動。
ตัวไหน
<laughs> ไอตัวซิกฟรีเลย
パワープラス。
มันได้ไปอยู่แดวแล้วปล่อยนางไว้
โอ้ฉันต้องการเยอะเลย
ถูกต้อง
ถ้าฉันลุ้นกับ ฮิวฉันก็จะรอด
<laughs> ใบเดียวงั้นเหรอ
ใช่แล้ว เดี๋ยวนะให้ฉันต้องไปเช็คเจอฮิว ได้ฮิวฉันจะรอดเกมนี้ ไม่ป้องกัน
ノーガード。
เชื่อมั่นเหลือเกินนะ
ダメージチェック。
มันไม่เช็ค
ไม่มีหรอก
次は私が勝つ。
No
พัชชาเป็นดูเอลที่จีจี
ไม่จริง คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันวันหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย